ดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีตุล เหมือนกับนักแดนบัลเล่ที่กำลังเตรียมตัวสำหรับการแสดงครั้งสำคัญ คุณจะพบว่าตนเองอยู่ในจังหวะของการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไป แต่มีความหมายอย่างลึกซึ้ง ความสมดุลที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณจะถูกทดสอบในหลายด้าน แต่ก็เป็นการทดสอบที่จะทำให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น พลังงานของเดือนนี้จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนกับแสงแรกของรุ่งอรุณที่ค่อยๆสาดส่องผ่านม่านหน้าต่าง เริ่มต้นด้วยความนุ่มนวลแต่ค่อยๆเข้มข้นขึ้น คุณจะรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงหรือกระทันหัน แต่เป็นการเปลี่ยนผ่านที่งดงามและมีเหตุผล เหมือนกับการที่ใบไม้เปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วง ด้านการงาน การเดินทางสู่ความสำเร็จที่สมดุล ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นเหมือนกับการเล่นเกมหมากรุกที่ต้องใช้ทั้งกลยุทธ์และความอดทน คุณจะพบว่าตนเองอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจหลายครั้ง และแต่ละการตัดสินใจจะมีผลต่อเนื่องไปยังอนาคต ความสามารถในการมองภาพรวม และการชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำงานในโครงการที่ต้องใช้ทักษะการประสานงานสูง เป็นเหมือนกับการเป็นผู้จัดการวงออเคสตรา ที่ต้องทำให้นักดนตรีทุกคนเล่นเพลงให้ประสานกันอย่างลงตัว ความสามารถในการสื่อสารและการเป็นคนกลางของคุณจะเปล่งประกายในช่วงนี้ หากคุณเป็นผู้ประกอบการหรือฟรีแลนซ์เดิมนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมในการขยายเครือข่ายและสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ลูกค้าหรือ partner ใหม่ที่คุณพบในช่วงนี้ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ในอนาคต เหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ดี ผลที่ได้จะหวานและมีค่ามากกว่าที่คิด อย่างไรก็ตาม คุณอาจจะเผชิญกับความท้าทายในรูปแบบของการต้องเลือกระหว่างความปลอดภัยและการเสี่ยง ในช่วงกลางเดือนโดยเฉพาะ คุณอาจจะได้รับข้อเสนอหรือโอกาสที่ดูน่าสนใจ แต่ก็มีความเสี่ยงที่ไม่น้อย นี่คือเวลาที่คุณต้องใช้ปัญญาและสัญชาตญาณในการตัดสินใจ ด้านการเงิน ศิลปะแห่งการสร้างสมดุลทางการเงิน เรื่องการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้ เป็นเหมือนกับการทำอาหารมื้อสำคัญที่ต้องใช้ทั้งความประณีตและความอดทน ไม่ใช่เวลาที่จะรีบร้อนหรือตัดสินใจด้วยอารมณ์ แต่เป็นเวลาที่ต้องใช้ความรอบคอบและวางแผนอย่างละเอียด รายได้ของคุณในเดือนนี้จะมีเสถียรภาพมากขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา เป็นเหมือนกับที่ต้นไม้ที่คุณปลูกไว้ เริ่มออกผลไม้ที่หวานฉ่ำ ผลงานและความพยายามที่คุณลงทุนไปในอดีต จะเริ่มให้ผลตอบแทนกลับมา อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบที่คุณคาดหวัง แต่จะเป็นรูปแบบที่มีความหมายและยั่งยืนมากกว่า สำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำ คุณอาจจะได้รับโบนัส หรือสวัสดิการเพิ่มเติมจากที่ทำงาน หรือมีโอกาสได้รับรายได้เสริมจากทักษะพิเศษที่คุณมี เช่นการสอนพิเศษ การให้คำปรึกษา หรือการขายของที่ทำเอง เป็นเหมือนกับการค้นพบสมบัติที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง ด้านการลงทุน เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีสำหรับการศึกษาข้อมูล และวิเคราะห์อย่างรอบคอบ หากคุณที่จะลงทุนในอะไรใหม่ ควรใช้เวลาในการวิจัย และหาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อน เหมือนกับที่นักสำรวจจะต้องศึกษาแผนที่ และเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนออกเดินทาง อย่างไรก็ตาม ระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน คุณอาจจะถูกล่อใจให้ซื้อของที่ดูน่าสนใจ แต่ไม่ได้มีความจำเป็นจริง ๆ ความสมดุลที่คุณภาคภูมิใจจะช่วยให้คุณแยกแยะได้ระหว่างความต้องการจริง และความอยากได้เฉยๆ ด้านความรัก บทกวีแห่งหัวใจที่สมดุล สำหรับชาวตุลที่ยังโสด เดือนนี้เป็นเหมือนกับการเข้าสู่ห้องสมุดที่เต็มไปด้วยนิยายรักที่งดงาม คุณจะพบว่าตนเองมีเสน่ห์และดึงดูดใจผู้คนมากขึ้น ไม่ใช่ด้วยการพยายามหรือการแสดงออกที่เกินจริง แต่ด้วยความเป็นธรรมชาติ และความสงบภายในที่เปล่งออกมาจากตัวคุณเอง โอกาสในการพบเจอคนพิเศษจะเข้ามาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นการพบกันผ่านเพื่อนร่วมงาน การเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศิลปะหรือวัฒนธรรม หรือแม้แต่การเจอกันด้วยบังเอิญที่ร้านกาแฟที่คุณชื่นชอบ เป็นเหมือนกับการที่ดาวดวงหนึ่งตกลงมาในสวนของคุณ หากคุณได้พบกับคนที่น่าสนใจแล้ว เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มต้นการสนทนา และทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้ง ความสามารถในการฟังและเข้าใจจิตใจของคุณจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสบายใจ และต้องการเปิดใจให้คุณมากขึ้น เป็นเหมือนกับเป็นนักจิตรกรที่วาดภาพหัวใจของคนอื่นได้อย่างสวยงาม อย่างไรก็ตาม ระวังอย่าให้ความปรารถนาที่จะให้ทุกคนพอใจมาบดบังการตัดสินใจของตัวเอง บางครั้งการเลือกที่จะปฏิเสธคนที่ไม่เหมาะสมก็เป็นสิ่งที่จำเป็น แม้ว่าจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจในตอนแรก สำหรับชาวตุลที่มีคู่ ความรักของคุณในเดือนนี้เป็นเหมือนกับการเล่นเปียโนสีมือ ที่ต้องใช้ทั้งการประสานจังหวะ และความเข้าใจซึ่งกันและกัน คุณและคู่ครองจะพบว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณได้รับการทดสอบในด้านการสื่อสารและการเข้าใจกัน แต่ก็เป็นการทดสอบที่จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้นหากผ่านไปได้ ในช่วงต้นเดือน คุณอาจจะพบว่าคู่ครองของคุณต้องการความสนใจและการดูแลมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะความเครียดจากการทำงาน หรือปัญหาส่วนตัวที่กำลังเผชิญอยู่ นี่คือเวลาที่ความสามารถในการเป็นผู้ฟังที่ดีของคุณจะเปล่งประกาย เหมือนกับการเป็นที่ปรึกษาที่เข้าใจและให้กำลังใจได้อย่างดี สำหรับคู่รักที่คบหากันมานาน เดือนนี้อาจจะเป็นเวลาที่ดีสำหรับการคุยกันถึงอนาคตอย่างจริงจัง การแต่งงาน การย้ายไปอยู่ด้วยกัน หรือการมีลูก คำตอบที่คุณได้รับอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดหวัง แต่จะเป็นคำตอบที่สะท้อนความรู้สึกจริง และช่วยให้คุณวางแผนอนาคตได้อย่างมีเหตุผล หากคุณเป็นคนที่แต่งงานแล้ว เดือนนี้อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณและคู่ชีวิตได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น อาจจะเป็นการเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน การเริ่มต้นงานอดิเรกร่วมกัน หรือการเผชิญกับความท้าทายที่ทำให้พวกคุณต้องช่วยเหลือและพึ่งพากัน คำแนะนำพิเศษสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้จงจำไว้ว่า ความสมดุลไม่ได้หมายถึงการไม่เปลี่ยนแปลง แต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติและมีเหตุผล เหมือนกับการเต้นรำที่ดูเหมือนจะเลือดไหลและยังง่ายได้ แต่จริงๆ แล้วต้องใช้ทักษะและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง จงเชื่อใจในสัญชาตญาณและความรู้สึกของตนเอง ในช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจ อย่าให้ความคิดเห็นของคนอื่นมาบดบังเสียงใจของคุณ แต่ก็อย่าลืมรับฟังคำแนะนำที่มีประโยชน์ด้วย สุดท้ายนี้ อย่าลืมดูแลตนเอง ทั้งร่างกายและจิตใจ เวลาที่คุณใช้ในการพักผ่อนและเติมเต็มพลังงาน จะทำให้คุณสามารถเผชิญกับความท้าทายได้ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนกับที่นักบัลเล่ต์ต้องพักและฟื้นฟูกล้ามเนื้อในระหว่างการฝึกซ้อม เดือนนี้จะเป็นเดือนที่สวยงามสำหรับคุณ ชาวราศีตุล เหมือนกับภาพวาดที่ใช้เวลานานในการสร้างสรรค์ แต่เมื่อเสร็จแล้วจะงดงามจนทำให้ทุกคนต้องหยุดชื่นชม